ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจนมีข้อมูลข่าวสารน่าสนใจเกี่ยวกับการซื้อขาย NFT ในราคาที่ไม่แพงมาก ในอนาคตอันใกล้จะถึงนี้นะคะ แหล่งที่มาของข่าวในวันนี้มาจาก Bitcoin Addict เขาได้ให้หัวข้อข่าวแบบนี้ว่า Coinbase Wallet อัปเกรดใหม่ เพิ่มการรองรับ NFT เดี๋ยวเรามาคุยในรายละเอียดของข่าวกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดให้กำลังใจเจน เจนฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ให้กำลังใจเจนด้วย และเพื่อนๆเองก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลประมาณแบบนี้ที่เพื่อนๆชื่นชอบ ไม่ใช่เฉพาะช่องเจนช่องเดียวนะคะ ช่องอื่นๆที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆอีกมากมายนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาคุยกันในเนื้อหาของข่าวที่ว่ามีการอัปเกรด Wallet เป็น Coinbase เป็นเว็บเทรดชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะคะ เขาได้อัปเกรด Wallet ให้สนับสนุนโทเค็น NFT เพื่อรองรับตลาด NFT เช่น ตลาด OpenSea อย่างไรก็ตาม Coinbase ยังไม่ได้ระบุวันที่ที่แน่นอนสำหรับการเปิดตัวในครั้งนี้นะคะ แต่เขาได้ทวีตออกมาให้แฟนๆ Coinbase ได้ทราบว่าเร็วๆนี้ Coinbase จะอัปเกรด Wallet เพื่อรองรับ NFT ที่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT ที่ราคาไม่แพงมากในปี 2022 นี้ ก็เป็นที่น่าสนใจมากนะคะสำหรับข่าวนี้ ถ้าเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบซื้อขาย NFT ในตลาด OpenSea เลยนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังให้ข่าวกับเราว่าทั้งที่เดือนที่ผ่านมา NFT อาจจะมียอดซื้อขายที่ไม่ได้หวือหวา แต่ที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งคือ ยอดของนักสะสม NFT ยังมีอยู่จำนวนมากสูงถึง 17.7 พันล้านดอลลาร์เลยนะคะในปีนี้ทำให้เรามองเห็นในข่าวนี้อยู่ 2 หลักๆ คือสำหรับผู้ซื้อผู้ขายได้รับประโยชน์แน่นอนในอนาคตในปี 2022 คือค่าธรรมเนียมที่จะไม่แพงมากในการซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT ใน Wallet ของ Coinbase 2. ทำให้เพื่อนๆยังเห็นอนาคตของ NFT ว่ายังไปได้ต่อ เพราะนักสะสมยังชื่นชอบที่จะสะสม NFT เพราะทั้งปีนี้ที่ผ่านมามียอดสะสมที่มีการใช้จ่ายใน NFT สูงถึง 17.7 พันล้านดอลลาร์เลยนะคะ ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ ทั้งปี ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นข่าวนี้แล้ว อาจจะมองเห็นประโยชน์อะไรหลักๆอยู่ 2 ข้อได้เลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะมองเห็นอนาคตและวางแผนอนาคตในการใช้งาน Wallet และค่าธรรมเนียมของ NFT ที่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอยู่บ้างนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจในเนื้อหาข้อมูลข่าวสารนี้ สามารถเข้าไปศึกษาเชิงลึกได้ เจนมองว่าการศึกษาข้อมูลอยู่สม่ำเสมอเป็นประโยชน์กับตัวเราเองอย่างมากนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกของ NFT และ Cryptocurrency หรือ DeFi หรือ Metaverse ที่กำลังจะมา ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ